สวยงามนางรำนะรำสวยงามยิ้มหวานเราจะทำช่อง YouTube ของเราเองนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ลง TikTok สวยงามสวยงาม นางรำสระแก้วเราก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะฮะ ขอบอกได้เลยความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าทรงผม ชุดแต่งตัว เราแข่งกับเขาได้แน่นอนนะครับนางรำของเรา เฮ้เฮ้ชะชะ เฮ้เฮ้ ทุกคนที่ได้มาร่วมบุญบ้านพ่อดูหน้าตาแล้วสดใสสวยงาม ฮะทุกคนสวยจริงๆนะครับไม่ได้แกล้งยอ สวยจริงครับไม่ว่าจะเป็นนางรำแล้วพี่น้องเราทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานวันนี้ดูหน้าตาสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปจากร่างกาย สำหรับรถพี่น้องเราเดินทางมาร่วมงานครับ เชิญมาจอดด้านในนะครับให้ขับมาจอดด้านในเลยนะครับ เฮ้เฮ้ชะ ทุกๆปีประเพณีบั้งไฟ เราก็จะมาเจอกันที่นี่นะครับบ้านพ่อของเรา